ในเรื่องราวของการลงทุนวันนี้นะคะ เราก็ยังมีนักวิเคราะห์ที่เข้าร่วมรายการกับเรานะคะ วันนี้คุณวิกิจ ถิรวรรณรัตน์นะคะ ก็จะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะคุณวิกิจคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะจากโนมุระนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ดีแท็ก อะ
<laughs> ครับ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยบวกขึ้นมานะครับ
ค่ะ
สวนทางกันกับในเรื่องของตัวหุ้นที่เป็น
ค่ะ
defensive ก่อนหน้านี้ที่ขึ้นมาเมื่อวานนะครับ ซึ่งก็รวมถึงตัวของ
ค่ะ
ดี แท็ก ด้วย
ค่ะ
นะครับ มันก็มีการปรับตัวลงมาก็เป็นปกติครับ เพราะว่าเมื่อวานขึ้นไปแรงวันนี้มีการปรับตัวลงมานะครับ แต่ว่างบยังไม่ได้ประกาศนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นกันครับ ในเรื่องของการประกาศงบ แล้วก็การประกาศปันผลระหว่างรวมถึงปันผลพิเศษ
ค่ะ อืม
นะครับยังเชื่อว่าถ้าประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นน่าจะยังคงมีโอกาสขึ้นรับข่าวดีตรงนั้นก่อน ก่อนที่จะอ่อนตัวลงมานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่นะครับ แนะนำถือ
ค่ะ
นะครับ แนะนำถือสำหรับตัว ดี แท็ก ไปนะครับ เพราะว่าคงจะต้องรอว่าประกาศปันผลออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีโอกาสสูงครับที่จะเป็นไปตามที่เราเมินประเมินเอาไว้นะครับซึ่งก็ถือไป
อืม ค่ะ เมื่อวานนี้ คุณวิกิจนะคะ ให้หุ้น ดีแท็ก นะคะ ปิดสูงเลย เจ็ดสิบสี่ บาท <laughs> แต่พอเปิดมาตกเลยนะคะ
ครับ <laughs> ครับ
คุณผู้ชม เจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบห้า ตังค์แล้วตอนนี้
ครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นไปตามภาวะตลาดที่ที่กลับมาเล่นหุ้นตัว blue chip กันนะครับ ที่เป็น Big Cap แล้วก็
ค่ะ
High Beta ที่ขึ้นได้เร็วนะครับ สังเกตว่าจะนำไปกลุ่มพวกธนาคารพาณิชย์นะครับ กลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ในกลุ่มพลังงานพวกนี้นะครับ ที่ขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะครับ ถามว่าแนวโน้มต่อจากนี้เนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงของสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ผมยังคงมองว่าตลาดนะครับ มีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ การดีดตัวขึ้นมาในที่นี้นะครับ ถือสัญญาณที่ดีเพราะไม่หลุดเก้าร้อย
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถามว่าโอกาสหลุดเก้าร้อยยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่
โอ้โหเหรอ
นะครับอย่าเพิ่งนิ่งนอนนิ่งนอนใจนะครับแล้วก็
อย่า อย่าเพิ่งดีใจคุณ ผู้ฟังผู้ชมฟังคุณวิกิจชัดๆนะคะ
ครับ
ว่าการดีดตัวในครั้งนี้ อย่าดีใจเป็นการดีดตัวเพื่อลงค่ะ
ครับ ครับผม
อ่ะ ไงต่อคะ
ครับยังอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ
ค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งหุ้นไป
ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับแนวต้านก็เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
ครับผมนะครับ ยังไม่น่าจะผ่านไปได้นะครับแล้วก็คงต้องลุ้นกันนะครับ
อืม
ว่าภาวะน้ำท่วมที่จะเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยท่วมสูงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าท่วมไม่มากนะครับ ธุรกิจทุกอย่างยังดำเนินการได้ตามปกติ
ค่ะ
นะครับ ก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ ถึงบริเวณแนวต้านที่มองก็คือเก้าร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเปิดมาแล้วนี่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับธุรกิจนะครับ
เสาร์อาทิตย์นี้มีปัญหา
ต้องปิดกิจการลงระยะสั้นๆเนี่ยนะครับมุมมองในต่างชาติจะเป็นลบทันที
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตลาดมีโอกาสหลุดเก้าร้อยนะครับแต่ก็อย่างที่เรียนว่าไม่ลึกนะครับสำหรับระยะสั้นๆก่อน
อืม
ประเมินเอาไว้ก็แปดร้อยแปดสิบ
ค่ะ
นะครับ เป็นกรณีปกติ แต่ถ้าไม่ปกติ
ใจเย็นนะอืม
นะครับน้ำท่วมสูงนะครับทุกอย่างหยุดดำเนินการนะครับอันนั้นอาจจะลงมาได้ถึง
ค่ะ อืม
บริเวณแปดร้อยสี่สิบ แปดร้อยห้าสิบ คือโลเก่าพูดได้ง่ายนะครับเมื่อรอบที่แล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็คือตลาดตอนนี้นะครับถามว่าทำอย่างไรกับในเรื่องของตัวกลยุทธ์การลงทุนผมคงมองว่า ถือเงินสด เหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนนะครับแม้ว่าวันนี้มีการ rebound ขึ้นมาได้
รอซื้อรอซื้อหุ้นอ่ะถือเงินสดรอซื้อหุ้น
นะครับ ครับผมรอซื้อหุ้นครับเมื่อเมื่อมี panic เพราะผมมองว่ามันมีสถานการณ์ที่อาจจะเกิด panic เกิดขึ้นได้ในในสัปดาห์หน้า
อืม ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าสัปดาห์นี้คนยัง
ส่วน ประเด็นในในต่างประเทศเสริมนิดนึง
ยังจ้องไปที่เรื่องราวน้ำท่วมจะไปท่วมตรงไหน
ครับ
แต่ว่าสัปดาห์หน้ารู้แล้วว่าจะเสียหายกันขนาดไหน
อันนี้ ครับ
อ๋อคนเล่นหุ้นก็เลยต้องตั้งหลักกันในสัปดาห์นี้ก่อนก่อนที่เรื่องจะเกิดสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมคนคนจะขายตั้งหลักก่อนครับ
คือเพนกันก่อนก็คือเพนกันตอนนี้หรือว่า คนมีเงินอย่าเพิ่งลุยตอนนี้
อ๋อมีเงินอย่าเพิ่งลุยครับมีเงินอย่าเพิ่งลุย
ค่ะค่ะค่ะคุณวิกิจคะ
ถือไว้รอซื้อครับ
อืมโอ้โห
ครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวมีมี panic ครับถ้ามี panic เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นโอกาสในการเข้าเข้าช้อนซื้อมากกว่า
ค่ะ ค่ะนั่นคือคือมุมทั่วไปจากข่าวคราวจากพื้นฐานแล้วมุมทางด้านเทคนิคที่คุณวิกฤตวิกิจดูในตอนนี้นะคะเทรนด์
นะครับ ครับ ครับ
pattern จะเป็นยังไงคะ
pattern ตอนนี้นะครับก็เป็นลักษณะของการดีดตัวขึ้นมาเพื่อจะเช็คว่าสามารถปิด
ค่ะ
gap ได้ไหม
ค่ะ
gap ในที่นี้ก็คือจุดที่มันเปิดเอาไว้นะครับวันที่เปิดแล้วทิ้งลงมาก็คือบริเวณของตัวเก้าร้อยสามสิบ
ค่ะ อ๋อมันเปิดเปิดจุดไว้ค่ะ
นะครับถ้าปิด gap ครับเก้าสามศูนย์แล้วไม่ผ่านโอกาสลงมาสูง
อื
นะครับต้องย้ำอย่างนี้แต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้โอเคเก้าร้อยห้าสิบ
ม อืม
นะครับเป็นแนวต้านค่อนข้างสำคัญ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็มองว่าประเด็นที่อาจจะเป็นด้านบวกดีกว่านะครับในปลายสัปดาห์หน้าถ้าเกิดว่ามีการลงมาแรงจริงนะครับอย่างที่ประเมินเอาไว้เนี่ยเราช้อนซื้อขึ้นไป
ค่ะค่ะ
นะครับประเด็นที่จะหนุนให้ตลาดมีการดีดตัวหรือ rebound ผมมองว่าจะมาจากปัจจัยในภายนอกประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องหลักๆก็คือประเด็นของตัวยุโรปนะครับแล้วก็อเมริกา
ค่ะ
นะครับยุโรปเองเนี่ยในวันที่ยี่สิบหกนะครับตุลาคมก็จะมีการแถลงในเรื่องของตัวแผน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การแก้ปัญหาหนี้ในยุโรป
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนั้นเองผมเชื่อว่าตลาดอาจจะมีการเข้ามาเก็งกำไรดัก นะครับแต่ถ้าแผนเนี่ยมันไม่มีอะไรใหม่ขึ้นมาตลาดอาจจะมีการปรับตัวลงมาได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับในวันที่ยี่สิบหกตุลาคมแล้วก็ถัดไปเนี่ยในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับคงจะลุ้นในเรื่องของตัว
ค่ะ
จี ดี พี ของอเมริกาแล้วคงจะรู้กันคืนคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วรู้พร้อมกันเช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด
อืม
นะครับว่า จี ดี พี อเมริกาในไตรมาสที่สามที่ออกมาเนี่ยดีขึ้นไหมซึ่ง
ค่ะ
นะครับเรามีคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะออกมาแล้วโตประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ดีขึ้นนะครับจากเมื่อรอบที่แล้วที่โตประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดคลายวิตกกังวล
ค่ะ
นะครับว่าอเมริกาจะมีการถดถอยรอบใหม่หรือเปล่าหรือว่าถดถอยซ้ำซ้อนไหมตลาดอาจจะมีการเล่นเก็งกำไรแล้วก็มีการ
อืม
rebound ขึ้นมาได้ในช่วงปลายสัปดาห์หน้าหรือว่าพอน้ำท่วมเข้ามาแล้วมี panic เกิดขึ้น
อืม
มีการลุ้น rebound จากประเด็นพวกนี้แน่นอน นะครับขณะที่ต้นเดือนพฤศจิกายนผมมองข้ามไปเลยว่าจะมีการประชุมค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของธนาคารกลางในยุโรปแล้วก็สหรัฐเขาเรียกว่าการประชุมของธนาคารกลางเฟดหรือว่าในตัวของ
อ๋อค่ะ
อี ซี บี นะครับอาจจะมีความหวังเชิงบวกนะครับทั้ง คิว อี สาม นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการลดดอกเบี้ยฉุกเฉิน
ค่ะ
ของทาง อี ซี บี นะฮะสองประเด็นนี้นะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆในต่างประเทศน่าจะหนุนนะครับให้ตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นในภูมิภาคเนี่ยอาจจะมีการลุ้น rebound ในช่วงปลายสัปดาห์หรืออาจจะมีการลุ้น rebound หลังจากที่ลงมาแรงรับข่าวน้ำท่วมไปแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ โอ้โหตอนนี้ก็ เหนื่อยนะสำหรับบ้านเรานะคุณวิกิตนะ
ใช่ครับผลกระทบอันนี้ค่อนข้างที่จะประเมินได้ยากครับแต่ว่าถ้าเข้ามาจริงแล้วมันท่วมสูงกิจการต้องหยุดดำเนินการลงไปชั่วคราวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นลบ
ค่ะ โอ้โห มันมันมันหยุดนานน่ะข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยสต็อกสินค้าที่อยู่ตามนิคมนะคะคุณวิกิตโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฮเทคมือถึงมือถือ เดี๋ยวขาดตลาดแน่ๆเลย ของมันส่งไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้น
อันนี้
สามถึงหก เดือนเขามองกันไปหมดแล้วค่ะแต่พวกเราเองตั้งหลักตั้งตัวกันนะคะ
อืม
หุ้น
ครับ เสริมนิดนึงครับ
มือเรานะคะ
ครับครับอยากจะเสริมในส่วนของตัวกลุ่มกลุ่มวัสดุก่อสร้างสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ อ่าเชิญค่ะ
นะครับอันเนี้ยนะครับเราจะมีออกในเรื่องของตัวรายงานที่เป็นของของกลยุทธ์รายสัปดาห์ด้วย
ค่ะ
นะครับอาทิตย์นี้เชียร์ไว้เนี่ยจะมีสำหรับตัวของเอ่อ ดี ซี ซี ด้วย
อ่าไดนาสตี้ค่ะ
นะครับผมมองต่อไป ใช่ Dynasty Ceramic ผมมองต่อไปถึงในสัปดาห์หน้าเลยนะครับจริงๆวันนี้ที่ขึ้นมาแรงเนี่ยมันน่าจะส่วนหนึ่งมาจากแรงซื้อที่ที่หุ้นเขาเข้าไปในเซ็ตห้าสิบ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่า พี ที ที เอ อาร์ กับ ซี เอส มันรวมกันเนี่ยนะครับก็กลายเป็นหุ้นหายไปตัวหนึ่งนะครับดีซีซี
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็เข้าไปรวมคำนวณแทน
เข้าไปเสียบแทน
นะครับเราคิดว่าหุ้นตัวนี้นะครับน่าจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ถ้าอาทิตย์หน้ามีการอ่อนตัวลงมาแล้วไม่หลุดแนวรับนะครับบริเวณห้าสาม
อืม
ห้าสี่เนี่ยแนะนำว่าน่าสนใจในเรื่องของการเก็งกำไร
ค่ะค่ะ
นะครับเป็นหุ้นหุ้นเด็ดอีกตัวหนึ่งที่มองเอาไว้สำหรับในภาพของตัวระยะสัปดาห์ด้วย
ดี ซี ซี ตอนนี้บวกมาบาทห้าสิบนะคะห้าสิบหกบาทแต่เคยขึ้นไปสูงสุดหกสิบหกบาทนะคะ
ครับผม
อืมวันนี้ก็บวกบวกบวกเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเพราะว่ามันม
เป็นหุ้นในดวงใจของคุณวิกิต <laughs> ค่ะ
ีประเด็นของการเข้าเซ็ตห้าสิบ ครับ
ค่ะเขาจะได้ประโยชน์จากที่คุณวิกิตพูดถึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ ดี ซี ซี Dynasty นะคะ บวกมาบาทห้าสิบจะได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องราวของการขายของนะคะเขาขายกระเบื้องพวกอุปกรณ์ก่อสร้างใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับเป็นกระเบื้อง
อืม
มุงหลังคานะครับซึ่งตัวนี้จะเน้นไปที่ตลาดที่เป็นชนบทซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นกระเบื้องที่เป็นราคาถูกลงมานิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อ่า
ยอดขายที่เข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากที่น้ำลดแล้วมีการฟื้นฟูเนี่ย รายได้น่าจะเพิ่มเข้ามาในช่วงไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองเยอะมากกว่าปกติ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณวิกิตค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็